ครับ ก่อนที่จะเริ่มการ Chat ด้วยโปรแกรม LINE นะครับ ขั้นแรกให้เราเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนครับ โดยดับเบิลคลิกที่เซิร์ฟเวอร์ line app dot jar ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราใส่หมายเลขพอร์ตนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ย ระบบจะกำหนดค่า default ให้ที่ สองหมื่น ครับ พอกดโอเคปุ๊บ ก็จะได้หน้าต่างของเซิร์ฟเวอร์ Command Line ขึ้นมาครับ โดยจะแสดงข้อความรายละเอียดเกี่ยวกับการติดต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับ Client ครับ ครับ เมื่อได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะเปิดแอปพลิเคชันฝั่ง Client บ้างครับ ครับ ก็จะมีช่องให้กรอกทั้งหมด สี่ ช่องนั่นเองครับ ช่องแรกก็คือ ไอ พี ที่เราจะใช้ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ ช่องที่สองก็คือหมายเลขพอร์ตที่เราจะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ก็คือ สองหมื่น นั่นเองครับ ช่องที่สามก็คือชื่อที่เราใช้ในการติดต่อเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งจะเป็นชื่อในอีเมลจุฬานั่นเองครับ ส่วนช่องที่สี่ก็คือชื่อกลุ่มนั่นเองครับ เราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ โดยในที่จะตั้งชื่อว่ากลุ่มหนึ่งนั่นเองครับ ครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Login ก็จะได้หน้าต่าง Command Line เป็นการแสดงว่ามีการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เมื่อกดปุ่ม Join นะครับ ระบบจะทำการสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่ และมีการเพิ่ม Client ไอ ดี ของเราเข้าไปในกลุ่มโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าต่าง Command Line ที่เซิร์ฟเวอร์ตอบกลับมาหา Client นั่นเองครับ ทีนี้มาดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับ จะเห็นว่ามีการจอยเข้ามาของ Client ไอ ดี ที่ชื่ออัษฎาวุธ มีการ request การจอยเข้ามาที่กลุ่มหนึ่งนั่นเองครับ ทีนี้มาดูฝั่ง Client สองกันบ้างนะครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับ Client หนึ่งนะครับ ก็คือเปิดโปรแกรม Chat ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งสี่ช่องครับ ก็คือช่องแรกคือ ไอ พี ที่ใช้ติดต่อเซิร์ฟเวอร์ ช่องที่สองคือหมายเลขพอร์ตที่ใช้ติดต่อเซิร์ฟเวอร์คือหมายเลข สองหมื่น ครับ จะติดต่อกลุ่มหนึ่งก็ใส่ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเราที่ใช้ในการ Chat นั่นเองครับ กดปุ่มล็อกอินก็จะได้หน้าต่าง Command Line ขึ้นมา แสดงการโต้ตอบระหว่าง Client กับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ กดปุ่ม Join ก็จะเป็นการ Join กลุ่มนั่นเองครับทีนี้เราก็จะทำการเริ่มการ Chat กันนะครับ ระหว่าง Client หนึ่งกับ Client สองนั่นเองครับ ขั้นแรก Client หนึ่งจะส่งข้อความหา Client สองก่อนครับ โดยการพิมพ์หมายเลขตามลำดับครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ จะเห็นว่ามีการเรียงลำดับข้อความอย่างถูกต้องนั่นเองครับ ทีนี้มาดูฝั่ง Client สอง กันบ้างครับ จะเห็นว่าโปรแกรมมีการแจ้งเตือนถึงจำนวนข้อความที่ Client ยังไม่ได้อ่านครับ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ข้อความครับ โดย Client สามารถเลื่อนขึ้นไปดูได้ครับ เมื่อเราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งในช่องที่เราจะพิมพ์ครับ โปรแกรมจะถือว่าเราได้อ่านข้อความทั้งหมดแล้วนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะพิมพ์ข้อความ Chat กับ Client คนอื่นๆในกลุ่มได้ครับทีนี้ครับจะมีการส่งข้อความโต้ตอบกันระหว่างสอง Client นะครับ โดย Client หนึ่งจะส่งหมายเลขสิบสี่ Client สองพิมพ์หมายเลขสิบห้า Client หนึ่งพิมพ์หมายเลขสิบหก สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับ จะเห็นว่าข้อมูลมีการเรียงลำดับอย่างถูกต้องนั่นเองครับสำหรับการออกจากกลุ่มนะครับ เพียงเรากดปุ่ม leave นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งข้อความมาบอกเราว่าเราได้ออกจากกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอเรากดจอยเข้าไปใหม่ครับ โปรแกรมก็จะแสดงข้อความล่าสุด ห้า ข้อความนั่นเองครับ ข้อความทางขวามือนะครับ จะเป็นข้อความฝั่งที่เราพิมพ์ครับ ส่วนข้อความทางซ้ายมือจะเป็นข้อความที่ใครคนอื่นเป็นคนพิมพ์นะครับ เราสามารถกดคำว่า history ด้านบนครับ โปรแกรมจะแสดงประวัติการ Chat ครั้งละห้าข้อความครับทีนี้ครับ เราสามารถพิมพ์คำสั่งพิเศษผ่าน Command Line ของ Client ได้ครับ โดยเราจะดูว่าปัจจุบันเนี่ยมีใครที่ยังออนไลน์อยู่ในกลุ่มบ้างนะครับ โดยใช้คำสั่ง colon colon get member name นั่นเองครับ พอกด enter ครับ จะเห็นว่ามีอานนท์กับอัษฎาวุธออนอยู่นั่นเองครับ ในกลุ่มหนึ่ง ถัดไปครับ จะลองให้ Client สอง ออฟไลน์ดูนะครับ ครับ เมื่อ Client สอง ออฟไลน์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกรอบนึงครับว่ายังมีใครที่ออนไลน์อยู่ในกลุ่มบ้างครับ ครับ จะเห็นว่าอานนท์ได้ออฟไลน์ไปแล้วนะครับ ส่วนอัษฎาวุธยังออนไลน์อยู่เหมือนเดิมครับ ถัดไปนะครับ จะลองให้ Client สอง leave ออกจากกลุ่มนี้ดูนะครับ ครับ เมื่อ Client สอง ได้ leave ออกจากกลุ่มไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คจำนวนสมาชิกที่ยังเหลืออยู่ในกลุ่มกันครับ จะเห็นว่าตอนนี้ในกลุ่มเหลืออยู่แค่คนเดียวครับ ก็คืออัษฎาวุธนั่นเองครับ ครับ ถัดไปนะครับ จะลองให้ Client สอง สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือกลุ่มสองนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งพิเศษ colon colon get group list นะครับ เพื่อดูจำนวนกลุ่มที่มีทั้งหมดครับ ครับ จะเห็นว่ามีจำนวนกลุ่มทั้งหมดสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองนั่นเองครับ ทีนี้ครับ จะลองให้ Client หนึ่ง log out นะครับ เพื่อเป็นการตัดการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ เมื่อ Client หนึ่ง ทำการ log out ไปแล้ว ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์จะมีข้อความแสดงบอกว่า Client หนึ่ง ได้ log out ออกไปแล้ว และมีการ remove ไอ พี ของ Client หนึ่ง ออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปนั่นเองครับ ในส่วนถัดมานะครับ ระบบของเราจะมีการเช็ค ไอ พี ซ้ำครับ จากทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ ทีนี้ครับ เราก็ลองล็อกอินเข้าไปด้วยชื่อใหม่ครับ ไอ พี เดิม โดยไม่ต้องปิดโปรแกรมเก่าทิ้งนะครับ ครับ ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถตรวจสอบ ไอ พี ซ้ำได้นะครับ หมายความว่า หนึ่ง เครื่องสามารถล็อกอินได้แค่ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นครับ ครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาโดยตลอด สวัสดีครับ